ครับนี่ก็เป็นสวนกระท้อนนะครับของแม่คำปิ่นเพ็งสุริยานะครับออยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลมะฟออำเภอ โกรกพระจังหวัดนครสวรรค์นะครับตอนนี้ก็ กระท้อนก็ เริ่มออกลูกแล้วนะปีนี้ดอกดกมากเลยนะครับแต่ว่าปัญหาคือ เมื่อดอกดกแล้วเนี่ย แต่ไม่ค่อยติดลูกนะครับมีมีมีพันธุ์ทับทิมหรือพันธุ์ที่หรือนิ่มนวลเนี่ยมันก็ก็ก็ดูจะดีหน่อย นะครับก็ตกได้ลูกเยอะหน่อยนะครับส่วนพันธุ์อื่นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเนี่ยก็อยู่กัน ในป่า อากาศเย็นๆสบายๆนะช่วงนี้เวลาสี่โมง เย็นนะครับ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับอยู่ในนี้กำลังห่อกระท้อนอยู่นะครับ นะ ก็อยู่กันในสวนนะครับอยู่ในป่านะก็มี ทุกอย่างมีมะละกอซึ่งเกิดเองนะครับไม่ได้ปลูกมะละกอเอ้ยอะไรเอ้ยก็เยอะแยะนะครับ อยู่กันสบายๆนะครับ นี่ก็มะละกออันนี้ก็งอกเองนะ งอกมาก็รดน้ำไว้เดี๋ยวก็ได้กินนะครับมะละกอหวาน นะก็มี อ่าอันนี้ต้นพันธุ์ปุยฝ้ายครับต้นใหญ่ ใหญ่ มากๆนะครับต้นสูงก็จำเป็นต้องห่อให้หมด ปีนี้ลูกไม่สวยนะครับลูกมันก็จะดีเท่าไหร่ นะ ไอ้ต้นนี้ก็เมื่อก่อนปีปีที่แล้วดกมากนะครับปีนี้ ดอกดกมากแต่ว่าลูกไม่ค่อยมีทั้งหมดนี้นะครับ เป็นสวนผสมผสานนะครับบางทีก็เราก็ปลูก มะเขือพวงมั่งอะไรมั่งนะครับระหว่าง อยู่ดีก็อยู่เปล่านะครับก็มีรายได้มั่ง เนาะนอกจาก เงินบำนาญแล้วก็จะมีค่า รายได้ในสวนเล็กๆน้อยๆนะครับก็เป็น รายวันไปก็วันเว้นวันเก็บผักส่งขายก็มั่งมันก็มีป่าไผ่ นะ เรียกว่า ไผ่กิมซุงซึ่งเราก็ได้ ปลูกเอาไว้ตอนนี้ก็เริ่มจะขึ้นโคนละเริ่มไม่ค่อยมีลูก นะฮะไม่ค่อยมีหน่อนะตอนนี้มะเขือพวง กับมะเขือพวงก็ เริ่มให้ผลผลิตนะครับมะเขือพวงพันธุ์ ซื้อมาจากตลาดแล้วมาปลูกนะครับ เนี่ย ก็ปลูกไปฮะ เนาะก็เป็นค่ากับข้าวเป็นวันๆไป แล้วก็มี ป่ากล้วยมีมะละกองอกเองนะครับ สวนก็ร่มรื่นนะครับน่าอยู่ สบายๆนะหลังเกษียณมีมะม่วง มะม่วงกับพันธุ์ มะม่วงกับมีพันธุ์ อ่าอันนี้แก้วขมิ้นนะครับแก้วขมิ้น เมื่อก่อนก็มีคนมารับซื้อตอนนี้ก็ ขายเป็น ดิบให้เขาไปบ่มแล้วก็ไปทำ ส้มแผ่น นะจริงๆแล้วก็อยากจะทำเองแต่ว่า เวลาไม่ค่อยมีก็ไม่ทำนะปล่อยไป นี่ครับป่าไผ่อยู่รกๆนี่นี่มะละกอก็เกิดเองนะครับอยู่รกๆมีมะม่วง อันนี้แก้วขมิ้นก็ดกดกพอสมควรนะครับอันนี้รุ่นที่สองรุ่นแรกหมดไปละ แต่ปัญหาคือกระรอกเยอะจริงๆนะครับกระรอกเยอะกินกันหมด ก็มีหลายๆอย่างที่เราปลูก แล้วก็ อยู่กันแบบ ดีอยู่เปล่าเนาะ ก็มี ดูมันดกเนี่ย กองอยู่กับพื้นเลย ดูครับ เป็นป่านะครับบ้านผมเป็นมิตรป่า นี่มะกอก็งอกเองไม่ได้ปลูก สักพักก็มันจะไม่ลูกให้กินละ นะครับ อันนี้ก็ ไม่ดกปีที่แล้วจะดกมากครับปีนี้ก็พอได้ห่อเล็กๆน้อยๆนะครับก็ยังดู อยู่เปล่า ก็มี เนี่ยก็มะม่วง แก้วขมิ้นดกหน่อยนะครับเนี่ย เป็นพวงนะครับ แต่แม่ค้าจองหมดละนะครับ ก็มี มะเขือพวงนี่ก็งอกเองนะงอกเองเราก็ไม่ได้ ปลูก ก็รดน้ำไว้นะครับเก็บขายได้นะครับโลหลายตังค์ พริกก็งอกเองเราไม่ได้ปลูกนะครับ เนี่ยทั้งหมดเนี่ย นี่กับพริกก็งอกเองครับเก็บไว้กินได้นะ เก็บไว้กินไป นี่กองปุ๋ยหมัก ปุ๋ยก็คือใบไม้นะครับมีใบไม้ใบไม้ที่มันร่วงๆแล้วก็กวาดกวาดกวาดเก็บกองเอาไว้แล้วก็ ใช้พอดหนึ่งใส่ ผสมเข้าไปเดี๋ยวก็สักพักก็จะเป็นดินนะครับก็มีไก่ มีการเลี้ยงไก่มั่ง นะเลี้ยงไก่ มีไก่อยู่ในป่านะครับ ไก่เราเอง เสร็จแล้วก็จะมี มีขนุน ขนุนนี่รอดรอดตายจากน้ำท่วม เมื่อก่อนปลูกเยอะนะครับเหลือได้เหลือต้นเดียวนะ นี่ลูกใหญ่แล้วอันนี้พัน อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ทองประเสริฐ ขนุนทองประเสริฐก็ลูก เริ่มแก่แล้วแล้วก็ได้กิน ไม่ได้ขายนะครับขนุนเก็บไว้กินเองนะ แต่กินได้หมดก็เผื่อไปวางขายก็ได้ก็มีคนรับซื้อหมดนะดูกระท้อน ปีนี้ไม่ค่อยดกนะตอนนี้ อยู่ร่มรื่นนะครับสวนเรา ครับก็แค่นี้นะครับโชว์สวนนิดนึง อยู่ไปสบายๆ